หลงโมหะเห็นไหมคะพอมันมาเข้าตัวหนึ่งเท่านั้นอะโลภะ มาโทสะตามโมหะอยู่กับที่เพราะโมหะเนี่ยมันจึงทำให้คิดว่า โลภะดี ฉลาดกว่าเขาโทสะดีแสดงถึงความเก่งกว่าเขาเพราะฉะนั้นโลภะโทสะโมหะที่มันอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลานี่แหละคือสิ่งที่ควรจะจาคะเสียใช่ไหม สิ่งที่เราควรจาคะหรือบริจาคอย่างยิ่งคือไอ้กิเลสสามตัวนี่แหละ ถ้าสามารถบริจาคได้นั่นเหรอคะมันมีคุณค่ามหาศาลต่อชีวิตยิ่งเสียกว่าจะไปทำบุญสัก10 ล้านเพื่อสร้างโบสถ์มหึมามโหฬารอยู่ในตึกรามบ้านช่องมโหฬารปราสาทที่สร้างคอยไว้บนสวรรค์อย่างไรอย่างไรมันก็เป็นสวรรค์ปลอมอยู่นั่นเองเพราะใจมันร้อนไอ้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นแต่เพียงส่วนประกอบภายนอกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึงควรที่จะได้คิดว่าทำไมหนอจึงจะฝึกที่จะบริจาคหรือจาคะโลภะโทสะโมหะออกไปได้ ทีนี้ถ้าจะดูว่า ทำไมล่ะจึงจาคะไอ้สิ่งเหล่านี้ออกไปไม่ได้ทั้งที่เชื่อว่าทุกคนมองเห็นโทษของมันแต่จาคะไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่าเรายัง
ติดอยู่ฮะ
ติด
ใช่ยึดติด
ติดอยู่ ยึดอยู่
ยึดมั่นถือมั่น
ยึดมั่นถือมั่นติดอยากได้ใครอยากได้ล่ะ
เรา
เรา
ฉันอยากได้
ฉัน
ฉันอยากได้ โกรธ
ก็ฉัน
ฉันโกรธ
ฉันโกรธหลง
ฉันหลง
ฉันหลงเพราะฉะนั้นก็รวมความว่าที่สละโลภะโทสะโมหะไม่ได้เพราะอุปาทานใช่ไหมคะความยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นในอะไร
ในสิ่ง
ในอะไร
ในตัวเอง
อัตตาอัตตานี้คือทั้งกายทั้งจิตนี้รวมกันไปเนี่ยฉันเมื่อฉันประกาศสิทธิ์ออกมาว่าต้องอย่างนี้ฉันก็ต้องการให้เป็นอย่างนี้เพราะฉันบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฉันนี่ใหญ่เหลือเกินนะฮะ
ใช่ค่ะฉันนี่ใหญ่เหลือเกินไม่ว่าจะเป็นฉันอยู่ในตำแหน่งฐานะอะไรก็ตามแต่มันใหญ่ถึงที่ของมันทุกแห่งทุกหนเลย แล้วก็เพราะความใหญ่ที่จมไม่ลงเนี่ย อันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นโดยความหลงเนี่ยมันจึงนำความทุกข์ที่เผาไหม้มาสู่ใจตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็คงจะยิ่งมองเห็นใช่ไหมคะว่าถ้าเราไม่สามารถจะจาคะข้างในได้แล้วก็ต่อให้ทำทานข้างนอกสักเท่าไหร่ก็หาช่วยให้พ้นนรกได้ไหม นรกในที่นี้คือนรกที่อยู่ในใจใช่ไหมคะนรกที่มันเกิดขึ้นในใจอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เนี่ยดูสิคะมันร้ายแรงเพียงใด เราถูกไฟไหม้อยู่ข้างในเนี่ยมันร้อนซะยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านสักครั้งหนึ่งไฟไหม้บ้านจริงละหมดสิ้นเนื้อประดาตัวไปครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเรายังมีทุกอย่างเนี่ยพร้อมแข็งแรงมั่นคงมันก็ยังจะสู้กู้หน้าต่อไปแต่ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้ไฟนรกเนี่ยเผาอยู่ในใจทุกขณะแม้ว่าบ้านช่องจะเป็นเหมือนปราการที่มั่นคงแข็งแรงแต่ใจนี่ก็อ่อนเปลี้ยแม้แต่จะเดินให้รอบบ้านเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ยังเดินไม่ไหวเลย ต้องนั่งรถเข็นก็มีไม่ใช่ว่าทุพพลภาพนะคะแต่เพราะใจมันทุพพลภาพไม่ใช่กายทุพพลภาพฉะนั้นใจที่อ่อนเปลี้ยเพราะจาคะไอ้สิ่งที่มัน กัดกินกล่อนอยู่ในใจไม่ได้นี่แหละมันเป็นโทษทุกข์ที่น่ากลัวที่สุด ฉะนั้นจึงคิดว่าสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกที่สุดของชาวพุทธคือฝึกการจาคะหรือบริจาคโลภะโทสะโมหะ อันเกิดจากอุปทานที่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาหรือในตัวตนนี้ออกไปเสีย ทีนี้ทำได้อย่างไร
เริ่มตรงไหนอาจารย์
ก็เริ่มจากที่เราพูดว่าต้องดูอนิจจังนี่อย่าง ดูพระอนิจจังรู้จักพระอนิจจังถ้ารู้จักมากเท่าใดไอ้ความอยากจะเอาอยากจะมีอยากจะเป็นก็ลดลงใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ลดลงมันก็น้อยลง
เอาดูใจซะก่อนเพื่อ
ค่ะดูเพื่อให้เห็นสัจจะของธรรมชาติถึงจะเอามาเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็รักษาไว้ไม่ได้
ครับ
และจะดิ้นรนให้มันตกนรกอยู่ตลอดเวลาทำไมจึงไม่มาเปลี่ยนเป็นการเอื้อเฟื้อแบ่งปันเจือจานกันแทนที่จะเห็นแต่แก่ตัวฝ่ายเดียว เมื่อได้ทำดีที่สุดเต็มฝีมือความสามารถแล้วก็จงมีความสันโดษนี่มหัดจาคะ ออกไปแล้วในขณะเดียวที่กับที่ทำจาคะเนี่ยนะคะก็ฝึกให้มีสันโดษที่ถูกต้อง สันโดษที่ถูกต้องนั้นหมายความว่าเรามีความพอใจในผลที่เกิดขึ้น หลังจากที่ได้กระทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่เต็มฝีมือความสามารถอย่างดีที่สุดแล้วโดยพร้อมด้วยสติปัญญาประสบการณ์ความรอบคอบไม่มีประมาทเมื่อมาใคร่ครวญดูก็ไม่สามารถจะทำให้ดีกว่านี้อีกแล้วก็จงสันโดษ พอใจ เพราะว่าสันโดษที่ทำด้วยความดีอย่างเต็มที่นั้นก็อย่างที่เคยพูดว่ามันต้องประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ใช่ไหมคะอิทธิบาทสี่นั่นคือบาทฐานของความเจริญ ของความสำเร็จ